สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาฟาดแข้งกันแล้วนะฮะ แต่ว่าจะเป็นรอบเพย์ออฟหาผู้ชนะอีก แปด ทีมเข้าไปเจอกับอีก แปด ทีมที่เข้าไปรออยู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ วันนี้จัดให้ ห้า คู่อีกเช่นเคยครับ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ สอง คู่ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สาม คู่ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยครับที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บลูบอลเด็ดครับ ช่อง YouTube ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เรามีคลิปพรีวิวฟุตบอลอัปเดตให้ทุกวันอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราฝากแอดไลน์ไว้ด้วยที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ คู่แรกเราไปกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฮะบริสตอลซิตี้ครับ เจ้าถิ่นเปิดสนามแอสตันเกตสเตเดียมรับการมาเยือนเล็กแฮม เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลบริสตอลซิตี้ต่อปอปอ ใครจะชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สามพันสองร้อยหกสิบแปด คนให้เจ้าบ้านบริสตอลซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเล็กแฮมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับ นัดที่แล้วครับบุกไปชนะเฮาซิตี้มา สอง ประตูต่อ สาม ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ รองปอปอกินเต็มครับ แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้คาบ้านครับ ศูนย์ต่อ ห้า ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ เปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ สองศูนย์ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ ต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม แพ้อิปสวิชทาวน์ สองศูนย์ ครับ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และเสมอออกฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ เกมเยือน ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ รอง ศูนย์จุดห้า เสียนะฮะ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป สิบสอง นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ หก ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป ยี่สิบ ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของเล็กแฮมผู้มาเยือนฮะ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะอิปสวิชทาวน์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ รองปอปอกินเต็ม แพ้มิลวอล ศูนย์สอง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอเสียครับ บุกชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง เกมเยือน ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ ต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า ชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ สองต่อสาม นะฮะ เกมเยือน ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ รองปอปอกินเต็ม และเสมอเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง เกมเหย้า ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ ต่อปอปอเสียครึ่งครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สิบห้า ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิงได้ สิบแปด เสียไป สิบห้า ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับ ในศึกแชมเปี้ยนชิพเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ ที่บ้านของเล็กแฮม เป็นทางด้านเจ้าบ้านเล็กแฮมครับ เอาชนะบริสตอลซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ มั่นใจว่าเล็กแฮมไม่แพ้กลับออกมาอย่างแน่นอนฮะ ถ้าดูจากผลงานหน้าเสือ ที่ยิ่งเล่นยิ่งเก่งครับ จากการคว้าชัยมาได้ถึง สาม จาก สี่ นัดท้ายที่ลงเตะ แม้ว่านัดนี้จะออกไปเยือนและเสียเปรียบในเรื่องของพละกำลังหลังได้พักน้อยกว่า ก็เพิ่งไปเตะฟุตบอลเอฟเอคัพรอบที่ สี่ มานะครับ แต่ด้วยผลงานที่กำลังเข้าฝักและกำลังมั่นใจสุดขีดแบบนี้ บอกได้เลยว่าพวกเขาอาจจะมองถึง สาม แต้มได้เลยด้วยซ้ำขณะที่บริสตอลซิตี้ครับเจ้าถิ่นถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นจากการเก็บวินได้มากถึง สอง จาก สาม นัดท้ายอย่างว่าแหละครับ การรับมือคู่แข่งที่ดูดีกว่าทุกประการแบบนี้บอกได้เลยว่าถ้าไม่ท็อปฟอร์มจริงๆ ยังไงก็หวัง สาม แต้มยากหน่อย ราคาบอลเปิดมาให้บริสตอลซิตี้ต่อปอปอราคาแบบนี้ออกได้ทั้ง สาม หน้าครับ ไม่ขอเสี่ยงด้วยละกัน ถ้าเทียบผลงานและความมั่นใจที่เป็นรองคู่แข่งแบบนี้ยังไงผู้มาเยือนก็ดีพอแบ่งแต้มกลับออกไปในท้ายที่สุดแล้วครับ ที่เด็ดบอลรองเล็กแฮมราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เล็กแฮมบุกเสมอบริสตอลซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดห้า วางต่ำนะฮะ คู่ที่ สอง ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ชาร์ลตันแอตแลนติกครับ เจ้าบ้านเปิดสนามเดอะวัลเล่รับการมาเยือนพอร์ตสมัธ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเจ้าบ้านชาร์ลตันต่อบวก สิบ ใครจะชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน ให้เจ้าบ้านชาร์ลตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างพอร์ตสมัธมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านชาร์ลตันนะครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอกินเต็ม เสมอควีนพาร์คเรนเจอร์ ศูนย์ศูนย์ เกมเหย้าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพรองปอปอได้ครึ่งครับ ชนะเลสเตอร์ซิตี้ ศูนย์สอง เกมเยือน ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็ม แพ้มิลวอล สี่ศูนย์ เกมเยือน ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพรอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ และแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอเสียไปครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ สิบหก เสีย สิบสี่ ประตู ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของพอร์ตสมัธผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพรองปอปอเสียครับ แพ้เปรสตันนอร์ทเอนด์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เกมเยือน ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอเสียฮะ เปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สามศูนย์ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอกินเต็ม เสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพรองปอปอได้ครึ่งครับ และเสมอวัตฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง เกมเยือน ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สิบสี่ นัดชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงได้ เก้า เสียไป ยี่สิบสาม ประตู สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกแชมเปี้ยนชิพของคู่นี้ครับ ชาร์ลตันครับเอาชนะพอร์ตสมัธไป เก้า นัด เสมอกันในเวลา สาม นัด ด้านพอร์ตสมัธครับเอาชนะชาร์ลตันได้ สี่ นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตชาร์ลตันผลงานช่วงหลังดีขึ้นตามลำดับครับ โดยชนะถึง สอง จาก สาม นัดที่ผ่านมาแบบคลีนชีทและเก็บไป สี่ คะแนนจาก สอง แมตช์ล่าสุดในลังของพวกเขา ส่วนทางพอร์ตสมัธที่ผลงานย่ำแย่แพ้ สอง แมตช์รวดแบบยิงใครไม่ได้เลย รวมถึงสะกดชัยนอกบ้านเจอหนเดียวตลอด สิบสาม ทริปล่าสุด และแพ้ไปถึง เจ็ด เกม นอกจากนั้นครับเดอะปอมปีไม่เคยคว้าชัยออกจากสังเวียนแห่งนี้ติดต่อกันมา สี่ นัด แพ้ไป สอง นะฮะ มองแล้วมุมกลับบ้านมือเปล่ามีสูงสำหรับพอร์ตสมัธครับ ราคาบวก สิบ วางชาร์ลตันไม่น่าเจ็บตัวครับ ที่เด็ดบอลวางชาร์ลตันราคาบวก สิบ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ชาร์ลตันครับเปิดบ้านเฉือนชนะพอร์ตสมัธด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางต่ำไปนะฮะ คู่ที่ สาม เราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรก กาลาตาซารายครับเจ้าบ้านเปิดสนามลามพาร์ครับการมาเยือนยูเวนตุส เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสบุกมาต่อปอปอ คาดการผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คนให้เจ้าบ้านกาลาตาซาราย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียนะฮะ เริ่มที่เจ้าถิ่นกาลาตาซารายครับ นัดที่แล้วฮะชนะอียุปสปอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ สองจุดสองห้า กินเต็ม ชนะคายกูริเซลสปอร์ ศูนย์สาม เกมเยือนฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะอิสตันบูลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยตุรกีครับต่อ สองจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ ชนะคายเซริสปอร์ สี่ศูนย์ เกมเหย้าฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กินเต็ม และแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สองศูนย์ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจรอง สอง ลูกจบเจ้า ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของยูเวนตุสผู้มาเยือนฮะ เกมที่แล้วบุกแพ้อินเตอร์ สามต่อสอง นะครับ ฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ เสมอลาซิโอ สองสอง เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ แพ้อัตแลนตา สามศูนย์ นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลีย ต่อปอปอเสียครับ ชนะปาม่า หนึ่งสี่ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม และเสมอโมนาโก ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจต่อครึ่งลูกเสียครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะฮะ กาลาครับเอาชนะยูเว่ไป หนึ่ง นัด เสมอกันในเวลา สอง นัด ส่วนยูเวนตุสครับไม่เคยเอาชนะกาลาได้เลยแม้แต่นัดเดียว พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตกาลาตาซารายผลงานกำลังเข้าฝักครับหลังจากคว้าชัย สี่ เกมรวดทุกรายการกดรวมไป สิบห้า ลูก อีกทั้งเล่นในบ้านกันอย่างแข็งแกร่งครับเมื่อแพ้หนเดียวตลอด สิบ นัดที่ผ่านมา และชนะถึง เจ็ด หน ความมั่นใจสูงเร็วครับ ส่วนยูเวนตุสชื่อชั้นเหนือกว่าก็จริงแต่ผลงานย่ำแย่แพ้ถึง สอง ใน สาม แมตช์ล่าสุด แถมพลาดท่านอกบ้านถึง สาม จาก ห้า ทริปที่ผ่านมาชนะได้แค่ หนึ่ง ฮะ ประกอบกับเสียประตูมากถึง หก เม็ดตลอด สอง ทริปล่าสุด ดังนั้นภาพรวมเจ้าถิ่นน่าเชียร์กว่าครับ บวกกับพวกเขาต้องการชนะเลกแรกให้ได้ก่อน ราคาเปิดมาให้กาลารองปอปอแบบนี้อยู่มวยรองได้ลุ้นกว่าเยอะครับ ที่เด็ดบอลลองกาลาตาซารายราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ กาลาตาซารายครับเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ สี่ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านเปิดสนามซิกแนลอิดูนาพาร์ครับการมาเยือนอตาลันตาเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเจ้าถิ่นดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูก ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน ให้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอตาลันตามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะไมนซ์ศูนย์ห้ามา สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะโวล์ฟบวก หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่งครับ ชนะไฮเดนไฮม์ สามสอง ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเกมเหย้าต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้อินเตอร์มิลานคาบ้านนะครับ ศูนย์สอง ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจรองปอปอเสียครับ และชนะยูนิโอนเบอร์ลิน ศูนย์สาม เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อปอปอกินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของอตาลันตาผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วบุกชนะลาซิโอ ศูนย์สอง ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อปอปอกินเต็ม เปิดบ้านชนะเคโมเนเซ่ สองหนึ่ง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ ชนะยูเวนตุส สามศูนย์ เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลีย รองปอปอกินเต็ม เสมอโคโม ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาครับ รองปอปอได้ครึ่ง และแพ้ยูนิองแซงกิวลัวครับ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจต่อปอปอเสียนะครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คู่นี้เจอเจอกันมา สาม นัดนะครับ ดอร์ทมุนด์ชนะไป หนึ่ง เสมอกัน หนึ่ง อตาลันตาก็ชนะได้ หนึ่ง ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ สนุกแน่นอนสำหรับคู่นี้ฮะ เนื่องจากผลงานชื่อชั้นและขุมกำลังไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่สุดท้ายแล้วมองว่าเสือเหลืองดูข่มกว่าอยู่ดีครับ เนื่องจากได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านก่อนแถมถ้าดูจากผลงานในชั่วโมงนี้ที่เก็บชัยชนะได้แบบเห็นเรื่อยๆ จึงมั่นใจว่าการลงเตะในวันนี้ พร้อมทำทุกอย่างเพื่อตุนความได้เปรียบไว้ก่อนครับ ขณะที่อตาลันตาผู้มาเยือนเองกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจเหมือนกันหลังจากเข้าวินมา สาม นัดซ้อน แต่อย่างว่าแหละครับข้อเสียเปรียบในวันนี้คือเสียงเชียร์อาจจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นก็เป็นได้ครับ จึงมองว่านัดนี้ถ้าเล่นแล้วผิดฟอร์มขึ้นมายังไงก็มีแววโดนไล่อัดกลับไปก่อนในเกมนัดแรกครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ต่อ ศูนย์จุดห้า กับทีมที่กลุ่มความได้เปรียบอยู่ในกำมือแบบนี้ บอกได้เลยว่าพวกเขามีดีพอในการตุนความได้เปรียบไว้ก่อนในนัดแรกนะครับ ที่เด็ดบอลต่อดอร์ทมุนด์และค่ะครึ่งลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านชนะอตาลันตาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงไปครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ คู่ที่ ห้า ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรก เบนฟิก้าครับเจ้าถิ่นเปิดสนามเอสตาดิโอ ดาลุส รับการมาเยือนเรอัลมาดริด เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามตรง ราคาบอลผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดบุกมาต่อครึ่งลูกครับ มีความแค้น ใครจะชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าสิบสาม คน ให้เจ้าบ้านเบนฟิก้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับ นัดที่แล้วบุกชนะซานตาคาร่า หนึ่งประตูต่อ สอง เกมเยือนนะครับ ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า เปิดบ้านชนะอัลแวก้า สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ สองจุดสองห้า เสียครับ เสมอตอนเดล่า ศูนย์ศูนย์ เกมเยือน ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับชนะเรอัลมาดริด สี่สอง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม และเปิดบ้านชนะเอสเตล่า สี่ศูนย์ ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ สอง ลูกกินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของเรอัลมาดริดผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะเรอัลโซซิดาด สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลลาลีกาต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม ชนะบาเลนเซีย ศูนย์สอง เกมเยือน ฟุตบอลลาลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับชนะราโยบาเยกาโน่ สองหนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ แพ้เบนฟิก้า สี่ ประตูต่อ สอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และชนะบียาเรอัล ศูนย์สอง เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะฮะ เป็นทางด้านเบนฟิก้าที่เอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ทั้ง สอง นัดเลยครับเชื่อเอ้ยคืนนี้ชนะอีกนัดที่สามหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ไม่แน่ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตมีความแค้นแขนแค้นแค้นแขนกันอยู่นะครับ หลังจากเบนฟิก้าเคยไล่ต้อนเรอัลมาดริดมา สี่สอง ในนัดสุดท้ายของรอบลีกสเตจครับ จนดึงเรอัลมาดริดลงมาเล่นนัดเพย์ออฟด้วยกัน จึงน่าจะใส่กันแบบไฟแลบฮะ ส่วนผลงานที่ผ่านมาเจ้าถิ่นก็โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงครับ ด้วยการชนะถึง สี่ จาก ห้า แมตช์ล่าสุด และเข้าวินในบ้าน สาม เกมติด กดรวมไป สิบ เม็ดเน้นๆ ส่วนเรอัลมาดริดครับก็อยู่ในช่วงเข้าฝักโดยการคว้าชัยสามนัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตามสถิตินอกบ้านก็ยังคงเป็นจุดด้อยของพวกเขา เมื่อพลาดท่าถึง สาม ใน ห้า ทริปหลังเสียรวม สิบ ตุง เกมนี้ขอเลือกเชียร์เบนฟิก้ามากกว่านะครับ อย่างแย่ไม่น่าแพ้ครับ คอยไปลุ้นเลขสองอีกทีแล้วกัน ที่เด็ดบอลลองเบนฟิก้าราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เบนฟิก้าเปิดบ้านเสมอสุดเดือดเรอัลมาดริดด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง อัตราความมั่นใจ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ไม้กั้นอยู่ที่ สาม ลูก วางสูงไปครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ มีให้ ห้า คู่นะฮะ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ สอง คู่ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟอีก สาม คู่ครับ ผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับบริสตอลซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนเร็กซ์แฮม เกมนี้เจ้าบ้านบริสตอลต่อปอปอนะครับ ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดห้า วางต่ำครับ คู่ที่สอง ชาร์ลตันแอตแลนติกเปิดบ้านรับการมาเยือนพอร์ตสมัธเกมนี้เจ้าบ้านชาร์ลตันต่อบวกสิบนะครับ ผมให้ชาร์ลตันชนะพอร์ตมัธไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางต่ำครับ คู่ที่สาม กาลาตาซารายครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุส เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสบุกมาต่อปอปอนะครับ ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดห้า วางต่ำครับ คู่ที่สี่ เสือเหลืองดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือน อตาลันตา เกมนี้ดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูกนะครับ ผมให้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เอาชนะอตาลันตาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ไม้กั้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงไปครับ และคู่ที่ห้าครับ เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริด เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดบุกมาต่อครึ่งลูก ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไป สอง ประตูต่อ สอง ไม้กั้นอยู่ที่ สาม ลูกวางสูงครับ แนวทางและสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหน เชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับและอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์ และใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเราด้วยครับที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับ ช่อง YouTube ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เรามีคลิปพรีวิวฟุตบอลให้รับชมรับฟังทุกวันกันอย่างแน่นอนครับ ตีห้าของทุกวันนะฮะ อีกหนึ่งช่องทางของเราฝากแอดไลน์ไว้ด้วยที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขออวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน